สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Enjoy มาแล้วค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะในคืนวันอาทิตย์แห่งนี้นะ วันอาทิตย์ที่ เมื่อเช้าใครเห็นโพสต์ของ Enjoy บ้างที่เป็น text post เป็นข้อความไปอ่ะ คือ เช้าวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันแรกที่เวลายุโรปเนี่ยเปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนห่างจากเวลาประเทศไทยจาก 5 ชั่วโมงเป็น 6 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะห่างกันมากขึ้น 1 ชั่วโมงนั่นเองนะ แต่ ถึงเวลาจะห่างกัน มากขึ้น 1 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าใจของจอยเนี่ยก็อยู่กับทุกคนใกล้ชิดแนบแน่นมากค่ะ <laughs> คมไหม <laughs> เปิดไลฟ์มาคือแบบคมมากนะคมเลยนะคมกว่ามีดก็ Enjoy นี่แหละ จ้า เมื่อวานนี้เป็นไงกันบ้างนะคะ กับการวิเคราะห์กราฟเมื่อวาน Enjoy วิเคราะห์กราฟไปให้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเอ้ยใครมาไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้ที่แอปสีฟ้าแล้วก็แอปสีแดงนะคะ แอปสีแดงเพิ่งลงไปวันนี้แอปสีฟ้าของเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ยังไม่ได้ดูวิเคราะห์กราฟนะอยากได้ข้อมูลในการวางแผนเทรดในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปดูย้อนหลังได้นะทั้ง 2 แอปเลยแอปสีแดงและแอปสีฟ้านะแต่วันนี้นะคะวันนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์กราฟแต่อย่างใด ไม่ได้มาสอนเทรดแต่อย่างใด แต่วันนี้เนี่ย พอดี ไป get ไอเดียมานะคะ ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย Enjoy เคยเป็นแหละแล้วก็รวมถึงมือใหม่ด้วยที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเทรด ไม่ว่าคุณจะเทรดสินทรัพย์อะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทองคำคริปโต หุ้นฟิวเจอร์ส หรือสินทรัพย์อะไรก็ตามที่ใช้เทคนิคในการเทรดนะคะ ก็ จะต้องเป็นทุกคนนะคะโดยเฉพาะมือใหม่เป็นทุกคน ก็วันนี้ก็เลยเป็นที่มาของหัวข้อของวันนี้นะคะ กับหัวข้อว่า 3 สิ่งถ้าไม่มีเทรดทองคำได้กำไรแน่นอนจ้า อ้าว Enjoy ลืมปักหมุด เดี๋ยว Enjoy ปักหมุดใน TT แป๊บหนึ่งอ่ะโอเค เรียบร้อยแล้ว สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนักเทรดทองคำทั่วโลกนะคะ ใครยังไม่นอน วันนี้ Enjoy มาเร็วนะ 5 ทุ่ม 16 นาทีเองยังไม่นอนกันหรอกนะ นักเทรดนอนดึกใช่ไหม ยิ่งนอนดึกๆอ่ะราคาวิ่งแรงนะคะ อย่างเมื่อคืนวันศุกร์ใช่ไหมวิ่งไปเลยนะ จวดเดียวนะ 2,000 จุดนะ วิ่งตามไม่ทัน <laughs> วิ่งตามพี่ทองไม่ทันเลย พี่ทองจวดขึ้นไปเลยนะ สำหรับวันนี้นะ หัวข้อวันนี้สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นหัวข้อที่คัดสรรมาแล้วว่าเฮ้ย ถ้าคุณทำทั้ง 3 สิ่งนี้เนี่ยรับรองนะคะ เทรดทองคำขาดทุนอย่างเดียว แต่ถ้าคุณไม่มีปุ๊บเนี่ย การเทรดทองคำของคุณเนี่ยจะเริ่มได้กำไรทันทีเลยนะ แต่ว่า เราก็รู้แหละ ทุกคนก็รู้แหละว่าเฮ้ยมันควรที่จะไม่มี แต่เวลาเราลงสนามจริงหรือว่าเข้าเทรดจริงๆเนี่ย มันควบคุมตัวเองไม่ได้ <laughs> มันควบคุมตัวเองไม่ได้ไงมันก็เลยแบบ ทำให้เกิดข้อผิดพลาดตรงนี้ขึ้นมาเนาะโอเคนะก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะคะวันนี้ ขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงก่อนเลยนะคะเช็คสัญญาณภาพและเสียงก่อนเลยใน TT ชัดอยู่เนาะใน TT เป็นยังไงบ้าง6 นาทีแล้วนะคะไม่อยากให้นานเกินไปเมื่อวานก็นานไป แอปสีฟ้าหน้ามืดไหม วันนี้ใช้กล้องของ คอมนะคะใช้กล้องของคอมนะหน้าก็จะมืดๆหน่อยไหม <laughs> แต่ก็พอได้ใช้ได้อยู่เนาะ วันนี้ทำผมแบบ คือแบบทำผมทรงขี้เกียจทำ <laughs> ทำผมทรงขี้เกียจทำนะคะก็ได้ทรงนี้มามันก็สวยดีพอลองจับมันก็สวยดีก็เลย ทรงนี้ก็ได้ <laughs> ทรงนี้ก็ได้นะคะสวยดี ก็เลยตามนั้นนะคะตามนั้น เสียงมาอยู่เนาะสวัสดีทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วนะทั้ง2ช่องทางนี้ไลฟ์2ช่องทางนะทั้งแอปสีดำและแอปสีฟ้านะเข้ามาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายจอยได้นะคะวันนี้ไม่ได้มาวิเคราะห์กราฟไม่ได้ขึ้นกราฟแต่อย่างใดนะคะก็สามารถไลฟ์ได้แบบTT ก็จะไม่ต้องแบบ ภาวะพะวงว่าเอ้ยฉันไม่เห็นกราฟอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าวันนี้ไม่มีกราฟ <laughs> อ่ะ TT เป็นไงบ้างเดี๋ยวเช็คสัญญาณภาพและเสียงของ TT ก่อนเนาะ อ้าว TT อันนี้ไม่ได้ โอเค นะวันนี้วันอาทิตย์เป็นไงบ้างนะคะ back test กราฟกันหรือเปล่า ทุกคนถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณยังเป็นมือใหม่อยู่เนี่ย ต้อง back test กราฟนะ back test กราฟถ้าเกิดว่าคุณไม่มีโปรแกรมอ่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะคุณก็สามารถที่จะไล่กราฟย้อนหลังไปก็ได้ไล่ไปทีละ time frame นะคะแล้วก็ไปหาจุดตรงที่ เป็นจุดเดียวกันนะคะของแต่ละ time frame นะเราก็ดูพฤติกรรมของพี่ทองว่าเฮ้ยพฤติกรรมพี่ทองทำอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยใครยังไม่อยากได้โปรแกรม Backtest Graph ก็มีหลายโปรแกรมมากเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจโปรแกรม Backtest Graph ก็หลังไมค์มาเดี๋ยว Enjoy แนะนำให้นะคะซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ Enjoy แนะนำให้ฟรีๆเลยนะแล้ว Enjoy ก็ไม่ได้อะไรด้วยนะคะจากการแนะนำอันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะก็ถามมาได้นะคะ โอเคเดี๋ยว แล้ว Enjoy จะไปเช็คอย่างไร ถ้า ไลฟ์จะไม่เห็นตัวเองใช่ไหม เราจะเช็คยังไงล่ะเนี่ย TT น่าจะได้อยู่เนาะเพราะ TT ไม่น่ามีปัญหานะคะเนาะ โอเค 5 ทุ่มแล้วนะโอเคไปเลยละกันเนาะไปเลยละกัน อ่ะใครนะคะใคร มีปัญหาเกี่ยวกับการเทรดทองคำแล้วอยากจะถามก็สามารถที่จะไปที่ Line OA ได้เลยนะคะ Line OA @coachenjoytrade นะคะ ไปที่ Line OA แล้วก็สามารถสอบถามปัญหาที่คุณมีอยู่ในการเทรดทองคำได้ที่ Line OA จะสะดวกที่สุดนะ แต่ว่าในแชทแต่ละช่องทางก็ ลองแชทมาก็ได้ เพราะบางทีแบบ ถ้าแชทเยอะๆเนี่ยเอนจอยจะมองไม่เห็นนะคะ ก็อาจจะแชทบ่อยๆ หรือไม่ก็ คอมเมนต์ไว้นะคะ คอมเมนต์ไว้ คอมเมนต์เนี่ยจะเห็นมากกว่าแชทนะ แล้วก็Line OA เนี่ยจะสะดวกที่สุด ถ้าเกิดว่า มีปัญหาจริงๆ อยากจะสอบถามจริงๆ อยากได้ วิธีการแก้นะคะ ก็สามารถที่จะ ทักมาที่ Line OA ได้นะอ่ะเราไปที่หัวข้อของเรากันในวันนี้เลยนะ หัวข้อของเราในวันนี้ในหัวข้อเรื่อง 3 สิ่งถ้าไม่มีเนี่ยคุณเทรดทองคำได้กำไรแน่นอนนะคะ 3 สิ่งนี้มันมีอะไรบ้างนะหนึ่งเลยก็คือ การเทรดทองคำเนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่เลยคือเวลาเข้ามาในตลาดเนี่ยก็จะมาด้วยจุดประสงค์ที่อยากรวยเร็ว อยาก รวยข้ามคืน อยาก เทรดแล้วแบบได้กำไรเป็นกอบเป็นกำเลย อยากที่จะ เฮ้ย เป็นเศรษฐีเลยภายในวินาทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยมันเป็นกับดักของนักเทรดทองคำทุกคนเลยนะคะ ซึ่งแต่ละตอนที่เราเข้ามาแรกๆเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นกับดัก เราก็เข้ามาด้วยวัตถุประสงค์นี้แหละ แต่พอเราศึกษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆมันเป็นกับดักของนักเทรดมือใหม่เลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เท่าทันกับดักพวกนี้นะคะ คุณก็จะหลงเข้าไปในกับดัก แล้วก็คุณก็จะหลุดออกมายาก เผลอๆเนี่ย คุณอาจจะเสียเงินให้ตลาดเนี่ยจนหมดตัวเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเลยก็คือการ overtrade นะคะ การ overtrade ซึ่ง นักเทรดรุ่นพี่นะคะรุ่นเก๋ารุ่นต่างๆที่เขาเริ่มต้นมาก่อนเราเนี่ยเขาก็จะย้ำตลอดเวลาว่าเฮ้ยเวลาการที่เราจะเข้าเทรดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยเวลาที่เราจะเข้าเทรดเนี่ยอย่า overtrade เด็ดขาดนะคะอย่า overtrade เด็ดขาด แต่เดี๋ยว Enjoy จะอธิบายให้ว่าเฮ้ยทำไม ถ้าเรา overtrade เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วถ้าเราไม่ overtrade เนี่ยมันจะเป็นยังไง นะ ถ้า ก่อนที่เราจะเข้ามาเทรดทองคำเนี่ยเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปในพอร์ตถูกปะเราก็รู้ว่าเฮ้ยเงินในพอร์ตของเราเนี่ย เงินลงทุนของเราเนี่ยมีเงินเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องมีการคำนวณหรือ MM เงินในพอร์ตของเราเพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยในการเข้าออเดอร์ในแต่ละรอบเนี่ยเราสามารถที่จะออกหลอตได้เท่าไหร่บางคน1หลอตบางคน 0.5 หลอตบางคน 0.05 หลอตหรือบางคนได้แค่ 0.01 หลอตเท่านั้น อันนี้คุณต้องรู้นะคะคุณต้องรู้ อยากรู้ไป search หาได้เลยทุกช่องมีสอนแน่นอน หรือในช่อง Enjoy ก็มีสอนนะ ก็มีสอนเหมือนกันก็ไป search หาได้เลยนะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยเงินทุนในพอร์ตของคุณจำนวนเท่านี้คือพอร์ตของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันถูกปะบางคนก็พอร์ตใหญ่บางคนก็พอร์ตเล็ก แต่หลอตในการออกของแต่ละพอร์ตก็จะไม่เท่ากันด้วย แล้วก็ความรู้สึกที่คุณสามารถที่จะยอมแพ้ได้เนี่ย ก็ไม่เท่ากันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องไปคำนวณเอาเองเพราะหลอตของคุณกับหลอตของ Enjoy หรือหลอตของนักเทรดคนอื่นเนี่ย ก็จะไม่เท่ากัน บางคนมากบางคนน้อยก็แล้วแต่การที่คนคนนั้นเนี่ยสามารถยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน บางคนเฮ้ยฉันวัยรุ่นจ๋าเลยนะคะเสี่ยงได้มากยอมรับความเสี่ยงได้ 10%เลย ก็จัดไปนะคะจัดไปหลอตใหญ่ แต่บางคนเฮ้ยฉันยอมเสียได้ไม่มาก ก็อาจจะออกหลอตเล็กหน่อยนะคะหลอตเล็กหน่อย หรือบางคนเฮ้ยฉันเข้าออเดอร์เนี่ย เป็นจุดที่ไม่ชัดเจน ก็เลยออกหลอตเล็กๆ แล้วก็ถ้าเกิดเราออกหลอตเล็กๆ ถ้าสมมติเราพอร์ตกลางๆ ออกหลอตเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะมี SL ได้กว้างหน่อยนะคะ แต่ถ้าในระบบของ Enjoy เนี่ยก็ไม่อยากให้ SL กว้างนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยกราฟมันกลับเทรนเมื่อไหร่ ถ้ากราฟมันกลับเทรนเมื่อไหร่เนี่ยยังไงยังไงนะคะมันก็ไปโดน SL เราอยู่ดี จะกว้างมากแค่ไหนมันก็ถึงนะคะจะกว้างมากแค่ไหนพี่ทองก็ไปถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้ง SL ให้ตั้ง SL ที่ใต้แท่งเทียนแท่งนั้นที่คุณเข้าออเดอร์ดีกว่านะคะจะเป็นการลดความเสี่ยงมากขึ้นนะถึงราคามาดีดลงมาโดน SL ก่อนขึ้นไปเนี่ยให้เราเจ็บใจเล่นๆก็ไม่เป็นไรนะคะอย่างน้อยก็เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยการลงของพี่ทองในครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการกลับเทรนหรือเปล่านะคะถ้าเป็นการกลับเทรนเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะลดการขาดทุนของเราได้น้อยลงเท่านั้นเองนะนะนี่สำคัญมาก ทีนี้การ overtrade เนี่ยความรู้สึกของการ overtrade เนี่ยตอนที่เราเข้าออเดอร์นะคะแล้วเรารู้ตัวว่าเฮ้ยออเดอร์ของเราเนี่ย overtrade แล้วนะออเดอร์ของเราเนี่ยเริ่มเป็นหลอตใหญ่เยอะแล้วนะ ใจเราเนี่ยมันจะ drop ลงมันจะ down ลง แล้วมันจะมีความรู้สึกกลัว ถ้าเกิดว่าคุณ overtrade บ่อยๆ ซ้ำๆๆๆๆๆๆแล้วเกิดมีการ cut loss บ่อยๆ ได้กำไรบ้างเล็กน้อย แต่รวมๆแล้วคือขาดทุน แล้วก็ขาดทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จากความกลัวเวลาที่คุณเข้าออเดอร์แบบ overtrade เนี่ย จากความกลัวการเข้าออเดอร์ คุณจะกลายเป็นกลัวกราฟทองคำไปเลย อันนี้สำคัญนะคะอันนี้สำคัญไม่มีช่องไหนเคยสอนนะ ไม่มีช่องไหนเคยสอน แต่ช่องของจอยเนี่ยจะเน้นในเรื่องของอารมณ์นะคะ mindset แล้วก็อารมณ์เป็นหลัก เพราะว่าระบบเทรดเนี่ยเราจะใช้แค่ 20% เท่านั้น แล้วคุณก็สามารถหาระบบเทรดได้ทั่วไปแบบฟรีๆเลยในสื่อโซเชียลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางอะไรคุณ search เข้ามาระบบเทรด ปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้คุณเลยว่าเฮ้ยมีระบบเทรดอะไรบ้าง 1 2 3 4 คุณก็สามารถที่จะเลือกสรรระบบเทรดที่เขาเอามาสอนคุณแบบฟรีๆเนี่ยเอามาเซตเอามาลอง test ก่อนก็ได้นะคะมาลอง test ก่อนว่าเฮ้ยระบบเทรดที่คุณไปเอามาเนี่ยมันถูกจริตกับคุณหรือเปล่า ถ้าระบบเทรดเนี่ยมันถูกจริตกับคุณเนี่ยคุณก็เอามา adapt ใช้แล้วก็มาปรับเป็นระบบเทรดของตัวเองนะคะเป็นระบบเทรดของตัวเอง เมื่อยทุกคน <laughs> ขยับนิดนึง <laughs> นะ ระบบเทรดเนี่ยไม่ยากเลยไม่ยากบางคน มือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่เนี่ย เข้ามาในตลาดทองคำปุ๊บเนี่ยก็จะหาแต่ระบบเทรดระบบเทรดระบบเทรดแต่จริงๆแล้วอ่ะแก่นจริงๆของการเทรดอ่ะมันไม่ใช่ระบบเทรดไง แก่นจริงๆของการเทรดมันก็คือ อารมณ์และ mindset แต่ก่อนที่คุณจะไปได้อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์แต่ก่อนที่คุณจะไป โฟกัสกับอารมณ์และ mindset เนี่ย คุณก็หาแต่ระบบเทรดแล้วก็ไปเทรดแล้วก็ขาดทุนหาระบบเทรดไปเทรดแล้วก็ขาดทุน แต่คุณไม่ได้กลับมาดูที่ตัวเองเลยว่าเฮ้ย อารมณ์เป็นไงวะ ขออนุญาตนะคะขออภัย คุณไม่ได้กลับมาดูที่ตัวคุณเองเลยว่าเฮ้ยก่อนที่คุณจะเข้าไปเทรดทองคำเนี่ย อารมณ์เนี่ยณตอนนั้นนะก่อนที่จะไปเทรดทองคำหรือไปเปิดหน้าจอกราฟทองคำเนี่ย อารมณ์คุณเป็นยังไง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมมือใหม่ทั้งหลาย มือใหม่ทั้งหลายเดี๋ยวจะปรับกล้องนิดนึง ได้แค่นี้โอเค จริงไหม จริงไหมมือใหม่ทั้งหลาย mindset ก็เช่นเดียวกัน mindset ก็เช่นเดียวกันถ้าคุณ เป็นมือใหม่เข้ามาแล้วก็ overtrade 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 เสียเสียเสียล้างพอร์ต ล้างพอร์ตที่1พอร์ตที่2พอร์ตที่3พอร์ตที่4ล้างจนสะอาดเอี่ยมหมดเลย mindset คุณจะเปลี่ยนแน่นอน mindset คุณเปลี่ยนแน่นอนเพราะอะไร เพราะอะไรเพราะคุณเทรดเสียไง เพราะคุณเทรดเสียเรื่อยๆคุณก็จะไม่มีความเชื่อแล้วว่าเฮ้ยการเทรดเนี่ยมันสามารถที่ทำให้คุณเนี่ยมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัวได้การเทรดเนี่ยมันจะสามารถคุณก็จะไม่เชื่อแล้วว่าการเทรดเนี่ยจะสามารถเป็นอาชีพในยามเกษียณของคุณได้ นี่สำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเทรดไม่ใช่ระบบเทรดแต่คือ mindset และก็อารมณ์ค่ะ สำคัญสำคัญนะคะสำคัญมาก อยากให้ นักเทรดทองคำได้ ตื่นรู้นะคะได้ตื่นรู้ได้ตระหนัก ถึง จุดที่มันสำคัญจริงๆกับการเทรด ระบบเทรด Enjoy ก็สอนเหมือนกันก็สอนให้ทุกคนแบบฟรีๆอ่ะเพราะว่าทุกคนแบบ นักเทรดส่วนใหญ่จะหาระบบเทรด Enjoy ก็สอนให้ Enjoy เทรดยังไง Enjoy ก็สอนแบบนั้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปสอนในสิ่งที่ Enjoy ไม่ได้ทำไม่ได้ใช้เองเนี่ย Enjoy ก็ไม่มีความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนในการสอน เก็ตไหม เก็ตนะ สำคัญนะคะสำคัญนี่ข้อแรกก็ปาไปเท่าไหร่ จะหมดเวลาแล้ว <laughs> นะ ปาข้อ2เลยข้อ2นะคะข้อ2ก็คือ ตลาดทองคำเนี่ยหรือ Forex เนี่ยเขาเปิด24ชั่วโมงทั้งหมด5วันอันนี้คือเราไม่พูดถึงคริปโตนะคริปโต24ชั่วโมง7วันถูกป่ะแต่ว่า Forex เนี่ย24ชั่วโมง5วันก็จริงนะคะ แต่เราไม่จำเป็นต้องเทรดทั้งวัน เราไม่จำเป็นต้องเทรดทั้งวันเราเลือกคุณสามารถเลือกเวลาได้เลยว่าเฮ้ย เวลาไหนที่คุณว่าง เวลาไหนอย่างเช่นหลังเลิกงานหรือก่อนไปทำงาน ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงตลาดอะไร แล้วมีวอลลุ่มไหมสามารถที่จะพอเทรดได้ไหม ก็เซตมาเลยทุกๆวันนะคะถ้าคุณเทรดทุกวันนะ คุณก็เซตมาเลยว่าเฮ้ย ฉันจะเทรดเวลานี้ถึงเวลานี้เท่านั้น คนก็งงเอ้าเปิด24ชั่วโมงทำไมไม่เทรด24ชั่วโมงเลยจะได้รวยถามว่าเรามานั่งเฝ้ากราฟเทรด24ชั่วโมงแล้วมันเคยได้กำไรไหมอะ ใช่ปะ มันเคยได้กำไรไหมถ้าเกิดว่าเทรด24ชั่วโมงคุณได้กำไรทุกออเดอร์เลยนะคะทุกตลาดเลยโอเคเทรดไปเลย แต่ที่ผ่านมาคุณลองนึกดู ไม่ต้องแบบ นึกเยอะ แวบเดียวคุณก็รู้แล้วมันได้กำไรหรือไม่ได้กำไร ถ้าเทียบกับคุณเซตเวลามาเลยสมมติว่าเฮ้ยคุณทำงาน8โมงถึง5โมงเย็นใช่ปะกว่าจะถึงบ้าน6โมงกินข้าวกินปลาอะไรเสร็จเนี่ยทุ่มนึง เทรดตั้งแต่ทุ่มถึง3ทุ่มหรือ4ทุ่ม แล้วแต่คุณ เพราะว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ตลาดอเมริกาเปิดนะคะแล้วก็ตลาดแคนาดาเปิดประมาณ2ทุ่ม คุณก็เทรดช่วงนี้ ก็เซตมาเลยถ้าคุณจะเทรดวันนี้คุณจะเทรดนะทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มคุณจะเทรด ถ้าวันไหนไม่เทรดโอเคก็ไม่เทรด ก็พักผ่อนไป แต่ถ้าวันไหนเทรดโอเค ก็เทรดแต่ก็ต้องเทรดเวลานี้เท่านั้น1ทุ่มถึง4ทุ่ม เท่านั้นด้วยนะต้องเวลานี้เท่านั้นถามว่าทำไมจะต้องเทรดเวลานี้เท่านั้นเวลาเดิมๆ เพราะ กราฟทองคำอ่ะช่วงเวลาเดิมๆเขาก็จะวิ่งลักษณะเดิมๆเป็น pattern เดิมๆเป็นลักษณะเดิมๆนิสัยเขาก็จะ ช่วงถ้าเป็นช่วงตลาดอเมริกาเขาจะมี volume เยอะเขาก็จะเกลี้ยวกล่อม เขาก็จะวิ่งแบบหลายจุดนะคะอย่างวันศุกร์ที่ผ่านมาคือก่อนที่ตลาดจะปิดก็วิ่งไปเลย 2,000 จุดไม่รอใครเลยนะวันศุกร์ส่วนใหญ่ก็คือเทรดเดอร์เขาจะไม่ค่อยเทรดกันนะแล้วก็ รีบเข้าแล้วก็รีบออกพอยิ่งตลาดใกล้จะปิดเนี่ยก็คือแบบ รีบถอนออเดอร์กัน แต่ว่าเจ้าแบบซุ่มอยู่ <laughs> เจ้าซุ่มอยู่นะคะก็เลยจวดไปเลย 2,000 จุด นะอันนี้สำคัญนะแล้วก็การที่เราเทรดเป็นเวลา นะเซตเวลามาเลยว่าเฮ้ยถ้าฉันจะเทรดในวันนี้เนี่ย ถ้าคุณจะเทรดในวันนี้เนี่ย คุณจะเทรดเวลา อะไรถึงเวลาอะไรกี่โมงถึงกี่โมงคุณก็เซตมาเลยแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณไม่เทรดโอเควันนั้นคุณก็หยุดไปพักผ่อนไปนะคะการเทรดเป็นเวลาแบบนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยฝึกวินัยไปในตัวเลยทำให้คุณมีวินัยมากขึ้นในการเทรดถ้าเกิดว่าเฮ้ยมันไม่อยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะเทรดเนี่ยคุณก็ไม่เทรดนะคะคุณก็ไปทำอย่างอื่นซะนะ หรือถ้าเกิดว่าเอ้ยช่วง8โมงเนี่ยถึง5โมงเนี่ยปกติคุณไปทำงานใช่ป่ะแต่วันนั้นเนี่ยหยุด นะคะเป็นวันหยุดของคุณแต่ว่าตลาดทองคำเปิด คุณก็จะไม่เทรด คุณก็ต้องฝึกวินัยตัวเอง ฝึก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 ทำซ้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 ำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นวินัยของคุณไปในตัวเลย นะ อันนี้สำคัญสำคัญนะอ่ะข้อ3ข้อสุดท้ายนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ ข้อ3นะ สำหรับมือใหม่เลยนอกจาก overtrade แล้วเทรดทั้งวันแล้ว ก็จะมีในเรื่องของ การเข้าเทรดบ่อย นะการเข้าเทรดบ่อย ซึ่งมันดียังไงการเข้าเทรดบ่อยหนึ่งเลยก็คือความคิดของนักเทรดที่เข้าเทรดบ่อยก็คือถ้าฉันเข้าเทรดบ่อยฉันจะได้กำไรบ่อยๆแต่คุณลองย้อนกลับไปดูซิว่าการเข้าเทรดบ่อยๆของคุณเนี่ยมันได้กำไรบ่อยไหม ไม่ต้องให้เอนจอยตอบ <laughs> ไม่ต้องให้เอนจอยพูดนะ การเข้าเทรดบ่อยๆของคุณที่ผ่านมาเนี่ย มันได้กำไรบ่อยจริงไหม ถ้าบ่อยโอเค ถูกจริตกับคุณโอเค เทรดไป แต่ถ้าไม่ใช่ ลองฟังที่เอนจอยจะบอก ลองฟังที่เอนจอยจะพูด ในไลฟ์นี้นะคะ การเข้าเทรดบ่อยๆเนี่ยมันทำให้การโฟกัสของคุณเนี่ย ลดต่ำลง จากที่คุณถ้าเกิดว่าจากที่คุณกำลังวิเคราะห์กราฟอยู่สมมุติว่าคุณเปิดกราฟขึ้นมาแล้วคุณวิเคราะห์กราฟแล้วคุณก็ วางแผนเทรดว่าเฮ้ยถ้าพี่ทองมาจุดนี้ทำลักษณะแบบนี้ทำ pattern แบบนี้ฉันจะเข้าอะไรเข้า buy หรือเข้า sell TP ที่เท่าไหร่ SL ตรงไหน นี่ก็คือคุณจะต้องวางแผนเทรดทุกครั้งก่อนที่คุณจะเข้าเทรดถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยพอวิเคราะห์กราฟไปได้สัก5นาทีได้ไหม ไม่ถึง5นาทีด้วยบางคนก็แค่30วิ1นาที คุณก็เข้าเลย ไม่รอ มันจะทำให้การโฟกัสของคุณเนี่ย ลดต่ำลงนะคะ เมื่อการโฟกัสต่ำลงเนี่ยประสิทธิภาพในการเทรดหรือการเข้าออเดอร์ในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ถูกทางหรือไม่ได้กำไรนั่นเอง อันนี้สำคัญสำคัญมากสำคัญมากนะ แล้วก็อย่าลืมกด ไลค์นะคะ TikTok อย่าลืมกดหัวใจให้ Enjoy ด้วยลืมขอให้กดหัวใจ <laughs> กดหัวใจให้ Enjoy ด้วยนะคะเข้าจอเข้าใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอโอ้เพิ่งเห็นโอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยดีใจดีใจ นะคะอย่าลืมเข้าจอเข้าใจให้ Enjoy ด้วยกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะสำคัญมากสำคัญมากแล้วถ้าคุณไม่มีทั้ง3สิ่งนี้เนี่ยยังไง Enjoy confirm เลยว่าออเดอร์ของคุณหรือการเทรดทองคำของคุณเนี่ยจะได้กำไรแน่นอนแต่ว่าการได้กำไรของคุณเนี่ยมันก็ต้องมีปัจจัยหลายๆอย่าง ซึ่ง คุณก็ต้องยอมรับสภาพด้วยว่าการกำไรของคุณเนี่ยมันก็ไม่ใช่ ที่จะแบบเฮ้ยรวยข้ามคืนแต่มันก็จะค่อยสะสมกำไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนพอร์ตคุณโตพอร์ตคุณใหญ่นั่นเองแต่ถ้าพอร์ตคุณโตปุ๊บเนี่ยแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะคุณพอใจกับ เงินในพอร์ตของคุณแล้วส่วนที่เหลือนะคะส่วนที่เหลือที่เป็นกำไรคุณก็ถอนออกมาซะนะคะอย่าเก็บเงินไว้ในพอร์ตเพราะเราต้องลดความเสี่ยงด้วยนะคะโบรกแต่ละโบรกก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันนะกองทุนแต่ละกองทุนก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันเราก็ต้องลดความเสี่ยงของโบรกหรือลดความเสี่ยงของกองทุนด้วยนอกจากการที่เราจะบริหารความเสี่ยงการเข้าออเดอร์ของคุณแล้วในทุกๆออเดอร์นะคะอันนี้สำคัญ นะสำคัญมากเนาะ แอปสีฟ้าติดไหมเนี่ย ไม่ติดเนาะโอเค อ่ะต่อ การเข้าเทรดบ่อยที่ผ่านมาของคุณเนี่ย ถ้าคุณย้อนกลับไปนึกดูแล้วนะคะถ้าการเข้าเทรดบ่อยของคุณเนี่ยมันไม่ได้กำไรนะคะให้คุณหยุดเทรดบ่อยๆแล้วมาโฟกัสจุดที่ได้เปรียบตลาดมากที่สุดเมื่อคุณโฟกัสจุดที่ได้เปรียบตลาดมากที่สุดแล้วนะคะพอคุณเข้าเทรดปุ๊บตาม MM ตามหลอตที่คุณ MM เงินในพอร์ตของคุณปุ๊บเนี่ยออเดอร์ของคุณเนี่ยก็จะได้กำไร ส่วนใหญ่เลยแหละได้กำไรแน่นอนนะอันนี้คือสำคัญมากสำคัญมากนะและนี่เอ็นจอยก็ให้ไว้นะคะให้ไว้ลองเอาไปปรับใช้ดูนะช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะทั้งในเรื่องของการ overtrade การเทรดทั้งวันหรือว่าการเข้าเทรดบ่อยนะแต่ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆช่วงแรกอาจ สิ่งที่เราจะ ทำได้เลยก็คือเซตเวลามาว่าเฮ้ยเราจะเทรดช่วงเวลาไหนของแต่ละวันนะคะก็เซตเวลามาก่อนนะแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆให้เราเกิดมีวินัยมากขึ้นนะจากนั้นเวลาเข้าออเดอร์เนี่ยบางทีถ้าบางคนแบบชอบสับออเดอร์ คนที่ชอบสับออเดอร์เนี่ยพอสับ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 จนเพลินไงสับเพลินปุ๊บกลายเป็น overtrade พอกลายเป็น overtrade ปุ๊บแล้วปรากฏว่าเฮ้ย ผิดทางขึ้นมานะคะมันก็ทำให้คุณเนี่ย เสียหรือ SL เป็นจำนวนเงินเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แนะนำให้สับออเดอร์นะก็เต็มที่เลยนะคะเต็มที่เลยให้ แบ่งได้ไม่เกิน2ออเดอร์นะแบ่งได้ไม่เกิน2ออเดอร์เพราะว่าถ้าคุณสับออเดอร์เยอะๆเนี่ยการโฟกัสของคุณเนี่ยมันก็จะลดต่ำลงเช่นเดียวกันเหมือนกับการเข้าเทรดบ่อยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะตอนแรกฝึก เรื่องเวลาในการเข้าเทรดแล้วใช่ไหม2ก็คือไม่ overtrade นะหรือถ้าเกิดว่ากลัวว่าตัวเองจะ overtrade ก็คือไม่สับออเดอร์เข้าออเดอร์เวลาเข้าออเดอร์คือเข้าออเดอร์เดียวไปเลยนะแล้วก็ข้อ3นะคะก็คือโฟกัสจุดที่ได้เปรียบตลาดมากที่สุดนะคะก็ไม่เข้าเทรดบ่อยนะแล้วคุณลองฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งจนทำจนเป็นนิสัยพอทำจนเป็นนิสัยปุ๊บเนี่ย พอร์ตของคุณก็จะค่อยๆโตออเดอร์ของคุณก็จะค่อยๆได้กำไรนั่นเองนะไอ้ที่ Enjoy มาพูด ไม่ใช่อย่างไรคือ Enjoy เป็นมาก่อนนะคะเป็นมาแล้วเป็นมาก่อนก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่มี3สิ่งนี้เนี่ยรับรองคุณเทรดได้กำไรแน่นอนนะก็หวังว่าความรู้ดีๆในไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์กับนักเทรดทองคำทั่วโลกนะคะแล้วก็ลองไปใช้ดูอีกอย่างนึงก็คือ เรา จะต้อง นั่งสมาธิด้วย สำคัญนะสำคัญ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ข้อ 3 ใช่ไหมการเข้าเทรดบ่อยเนี่ยมันทำให้เราอะโฟกัส ได้ต่ำลง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ นั่งสมาธิมันจะทำให้เราเนี่ยโฟกัสมากขึ้น พอโฟกัสมากขึ้นปุ๊บเนี่ยการเข้าเทรดของเราเนี่ยมันก็จะเรียกกำไรมากขึ้นนั่นเอง เนาะ โอเคปะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ31 นาทีได้อ่ะ31 นาทีก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะเทรดทองคำนะก็สามารถที่จะ ไป สอบถามข้อมูลได้ที่ Line OA นะคะที่นี้ตรงนี้นะแอปสีฟ้าที่ @coachenjoytrade นะส่วน TikTok ไปที่ bio คลิกลิงก์ Line OA นะแล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยนะคะตอนนี้ยังมีราคาโปรอยู่นะคะโปรฮาโลวีนเนาะก็ยังไงก็สอบถามแอดมินได้ตรงนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้เครื่องคอมเหินจอยในพัดลมแบบดังมากแล้วนะ แล้วก็เหมือนแบบมันจะติดด้วยนะเดี๋ยวจอยไปดูย้อนหลังว่ามันติดหรือเปล่าเนาะ โอเคนะคะกับทรงผงทรงขี้เกียจทำ <laughs> ทรงขี้เกียจทำโอเคนะทุกคนก็อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็น ข่าว Nonfarm ในคืนวันศุกร์แรกของทุกๆเดือนข่าว Nonfarm นะก็เทรดก็ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยถ้าสุขภาพของเราดีเนี่ยพลังงานของเราก็จะดีไปในตัวนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ